แถวนี้จำได้มีวัวสีแดงด้วยนี่ มาให้มันเป็นเหตุหรอก ไม่มีเลย เดี๋ยวทายเลย ให้น้ำไปด้วย
ที่ผ่านมา คงรัก ฉันได้ที่เธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเหมือนหาย ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหัน มา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืนเธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้นลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง วาดฝันว่าเธอ
ไปเราด้วยอาหารเรา ให้หนอนไม่พันดอย
อะไร
ด้วยด้วยหอย
ฮะ
บอกว่าเราจะด้วยหอย
ดูแล้วนะ
ไม่เราจะด้วย
เหรอ
อ้าว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มานานไหมครับ
ไม่นานนะตั้งแต่5 โมง
อืม
นะฮะ
ขอโทษขอโทษที่ให้รอนานนะครับเข้าใจอยู่ครับว่า
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
คิดถึง
เออ
คิดถึงเหรอ
ตอนนี้สติแตกอยู่ฮะไม่พร้อมคุย
อ๋อเป็นบ้าอยู่โอเค
เสียไป180,000นะฮะไม่ให้เป็นบ้าให้มีความสุข
กล้วยพี่เองติดการพนันนะกล้วย
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้ประเทศเหี้ยนี่คนเราอยากไปตัดออกไปสักที
อ้าว อืม ไอ้กล้วย
ยิ่งอยู่ยิ่งจนไหนชิบหาย
ก็ด่าไงกล้วย
ไม่
ก็ขยันฟาร์มเนาะ
ได้ เรียนแบบที่จะนอนเลยตามมือ
ฮะ
ทั้งมันได้รอบหนึ่งกี่บาทอะ
ได้เลยพอ
รอบเมืองอะ ฮะ
ไม่ถ้าขยันทำอะทั้งวันก็ได้สองสามหมื่นอะ
ฮะทั้งวัน
ไม่
แต่ไม่ได้ทำไงนี่ทำทุนเฉยๆ10,000ทำทุนมันได้วันละแสนแล้ว
ไม่รอบเมืองปกติอะวนมันได้กี่บาท ฮัลโหล
ถามใคร
อ้าวถามคุณน่ะ
ก็ได้ รอบเมืองแบบทั้งหมดหรือว่าเป็นรอบเมืองแบบคัดรอบแล้ว
หมื่นหนึ่ง